นิทานพื้นบ้านล้านนาเรื่องตำนานพระเจ้าพรหมมหาราช ตำนานพระเจ้าพรหมมหาราชปรากฏในตำนานเมืองเชียงแสน เรื่องมีอยู่ว่า พระเจ้าพรหมมหาราชหรือพระองค์พรหมกุมารเป็นพระโอรสองค์ที่สองของพญาพังคราช พญาพังคราชปกครองเมืองชัยบุรีศรีช้างแสนหรือเมืองเชียงแสนในปัจจุบัน ขณะที่พญาพังคราชขึ้นครองราชย์นั้นมีพระชนมายุ 18 พรรษา จากนั้นไม่นานจึงถูกพญาขอมดำซึ่งอาศัยอยู่บริเวณต้นแม่น้ำกกเล็งเห็นว่าพญาพังคราชมีอายุน้อยจึงยกทัพมาโจมตีและยึดเมืองชัยบุรีศรีช้างแสน หลังจากนั้นพญาขอมดำจึงได้ขับไล่พญาพังคราชไปเป็นผู้ใหญ่บ้านอยู่ที่เวียงสี่ตวงหรือบริเวณเชิงดอยนางนอนตำบลเวียงพางคำอำเภอแม่สายในปัจจุบัน ประทับอยู่ที่เวียงสี่ตวงได้ประมาณ1 ปีพระนางเทวีก็ประสูติพระโอรสองค์แรกนามว่าทุกขิตะกุมารที่แปลว่าเกิดในยามทุกข์ยาก ต่อมาได้มีสามเณรอายุ 19 ปีชาวเวียงสี่ตวงเดินทางธุดงค์จากเวียงสี่ตวงไปบิณฑบาตที่คุ้มหลวงเมืองชัยบุรีศรีช้างแสนของพญาขอมดำ เสนาอำมาตย์ได้เข้าไปทูลพญาขอมว่ามีสามเณรมาบิณฑบาตพญาขอมจึงตรัสถามว่าสามเณรมาจากไหน เสนาอำมาตย์จึงทูลว่าเป็นชาวเวียงสี่ตวงเมื่อทราบดังนั้นก็โกรธ
พวกทาสไพร่จะมาอยู่ที่คุ้มหลวงนี้ได้อย่างไร ทหารขับไล่มันไป
สามเณรเมื่อถูกขับไล่ก็รู้สึกเครียดแค้นเป็นอย่างมาก
เราขอตั้งสัจจะอธิษฐานว่าด้วยบุญกุศลที่ข้าพเจ้าเคยได้ทำมา หลังจากนี้7 วัน ขอให้ข้าพเจ้าได้ตายไป และจุติไปเกิดใหม่ในครรภ์ของพระนางเทวี
หลังจากนั้น7 วันสามเณรก็มรณภาพจริงๆดวงวิญญาณของสามเณรได้ลอยไปจุติที่ครรภ์ของพระนางเทวี พระนางเทวีได้เล่าให้พญาพังคราชฟังว่าเมื่อคืนพระนางเทวีก็สุบินนิมิตในเวลาใกล้รุ่งว่ามีช้างเผือกตัวใหญ่มากปรากฏที่กลางเวียงแล้วไล่ทุกคน พระนางตกใจสะดุ้งตื่นพญาพังคราชจึงถามโหรหลวงและโหรหลวงได้ทำนายว่านิมิตนี้จะมีผู้มีบุญญาธิการมาเกิดซึ่งสามารถที่จะกอบกู้บ้านเมืองได้ พระนางเทวีตั้งครรภ์ได้7 เดือนก็มีอาการแพ้ท้องประหลาด คืออยากให้พญาพังคราชหาช่างมาทำอาวุธ ซึ่งทางพญาพังคราชก็ทำนายว่าเด็กที่เกิดมาจะต้องเป็นผู้ชายแน่ๆ เพราะชอบอาวุธ
ทหาร พวกเจ้าหาช่างมาทำอาวุธ ได้แก่ มีด หอก ดาบ ปืนไฟ ให้กับเรา
ได้ขอรับ พอได้9 เดือน พระนางเทวีก็แพ้ท้องหนักอีก คราวนี้มีความอยากชิมเลือดของพวกขอมดำ และเป็นเลือดที่ติดมากับคมดาบที่เคยสังหารพวกขอมดำ ดังนั้นพญาพังคราชจึงได้เป่าประกาศไป
ทหาร เจ้าจงไปตามหาดาบเล่มที่เคยสังหารชาวขอมดำ แล้วนำมาให้เรา
ได้ขอรับ หลังจากที่ตามหาได้แล้วจึงนำเลือดที่ติดคมดาบมาให้พระนางได้เสวย เมื่อได้เสวยอาการแพ้ท้องก็สงบลง ในที่สุดพระนางเทวีก็ได้ประสูติพระโอรสมีผิวที่งดงาม ร่างกายสมบูรณ์เหมือนเทพมาจุติ โหรหลวงทำนายว่าเป็นผู้มีบุญมาเกิด จึงตั้งชื่อว่าพรหมกุมาร เพราะมีรูปร่างงดงามเหมือนเทพเหมือนพรหม เมื่อพรหมกุมารอายุได้13 ปี ก็นิมิตฝันว่าเทวดาได้บอกว่าหากอยากได้ช้างมงคลตัวประเสริฐให้ไปล้างหน้าที่แม่น้ำโขงรุ่งเช้าจะมีช้างเผือกลอยน้ำมา หากได้ตัวที่หนึ่งจะได้เป็นกษัตริย์ในทวีปทั้งสี่ หากได้ตัวที่สองจะได้เป็นกษัตริย์ในชมพูทวีป และหากได้ตัวที่สามจะได้เป็นกษัตริย์ในล้านนาและปราบพญาขอมดำได้ พอรุ่งขึ้นนำบริวารทั้ง50 คนไปที่ฝั่งแม่น้ำโขงเพื่อจับช้างมงคล ตามที่เทวดาได้เข้ามาในนิมิตฝัน ปรากฏว่ามีงูตัวใหญ่เท่ายุงข้าวลอยน้ำมา ทุกคนสะดุ้งตกใจกลัวมาก เมื่องูตัวที่หนึ่งผ่านไป งูใหญ่ตัวที่สองเท่าลำลานได้ลอยน้ำมาอีก ทุกคนก็ไม่กล้าเพราะกลัวมากเช่นเดิม หลังจากนั้นมีงูใหญ่ตัวที่สามซึ่งมีขนาดย่อมกว่าตัวที่สองลอยน้ำมาอีก พรหมกุมารได้เห็นจึงนึกถึงนิมิตของเทวดาว่าจะมีช้างเผือกลอยน้ำมา3 ตัว แต่ไม่เห็นมีช้างสักตัวมีแต่งูใหญ่ สงสัยจะเป็นงูนี่แหละ คิดได้ดังนั้น พรหมกุมารจึงรับสั่งให้จับงูใหญ่ตัวนั้น เมื่อจับได้แล้ว งูใหญ่ก็กลายเป็นช้างเผือก แต่ไม่ยอมขึ้นบนฝั่งและว่ายทวนน้ำขึ้นไป พรหมกุมารจึงส่งทหารไปทูลเหตุการณ์กับพญาพังคราช เมื่อโหรหลวงทราบเหตุการณ์จึงทูลว่าการที่ช้างตัวนี้จะขึ้นมาจากน้ำต้องใช้เครื่องดนตรีชนิดหนึ่งคือปานหรือกังสดาลเป็นเครื่องดนตรีล้านนาชนิดหนึ่งที่มีลักษณะมีรูปทรงกลมแบนไม่มีปุ่มต่างจากฆ้องที่มีปุ่ม พญาพังคราชจึงนำทองคำจำนวนหนึ่งมาสร้างโดยการหลอมแล้วนำมาตีเสียงดังติ้งติ้งติ้งที่ริมแม่น้ำโขงพอช้างได้ยินเสียงปานก็ขึ้นมาจากน้ำและได้เป็นช้างคู่บารมีของพรหมกุมารได้ชื่อว่าช้างแก้วพานคำ เมื่อพรหมกุมารอายุได้16ปีจึงได้ระดมสรรพกำลังของกลุ่มชาวไทยจำนวนหลายหมื่นหลายแสนคนส่งช้างแก้วพานคำยกทัพไปโจมตีพญาขอมดำที่เมืองชัยบุรีศรีช้างแสนและได้รับชัยชนะฝ่ายกองทัพของพญาขอมดำได้แตกกระเจิงเมื่อเห็นว่าไกลจากเขตบ้านเขตเมืองแล้วก็พากันยกทัพกลับ เมื่อเสร็จศึกกับพญาขอมดำและสามารถชิงเมืองคืนได้แล้วพรหมกุมารจึงได้ถวายเมืองคืนแก่พญาพังคราชผู้เป็นบิดา
เราขอมอบตำแหน่งอุปราชให้แก่เจ้า ช่วยดูแลบ้านเมืองนี้
พระบิดา ขอให้ท่านตั้งทุกขิตะพี่ชายเป็นอุปราชแทนข้าพเจ้าเถิด ดังนั้นทุกขิตะจึงได้เป็นอุปราชเมืองชัยบุรีศรีช้างแสนมีอำนาจรองจากพญาพังคราช จากนั้นพรหมกุมารได้พาพระเทวีและบริวารไปตั้งเมืองใหม่ชื่อว่าเวียงชัยปราการทางทิศใต้ของเมืองชัยบุรีศรีช้างแสนฝั่งขวาของแม่น้ำกกซึ่งก็คืออำเภอเวียงชัยในปัจจุบันเพื่อเป็นเมืองหน้าด่านสำหรับสกัดกั้นข้าศึกโดยเฉพาะพวกขอมดำที่อาจกลับมาแก้แค้น ด้วยความที่ผมกุมารเป็นผู้ที่มีจิตใจเมตตาช่วยเหลือพี่น้องและพสกนิกรตลอดจนขับไล่ขอมดำได้สำเร็จจึงได้รับการยกย่องจากเจ้าเมืองน้อยใหญ่และอาณาประชาราษฎร์ให้เป็นพระเจ้าพรหมมหาราช